ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับเป็นยังไงครับผม
เดี๋ยวนี้สบายแล้วครับ
คุณพ่ออยู่ไสครับผมครับอยู่ทางอยู่บ้านไหนครับ
อยู่ในเงียครับ
ครับเป็นโรค
เบาหวานเปื่อยครับ
เป็นยังไงให้มันเปื่อยครับ
ไม่จิ้มมัน
ยิ้มใหญ่บ่
นิดเดียว
ซ้ำได้
พอ กับเส้นยานี่ละ
โอ้ครับทอกับเส้นหนาเนาะครับเนาะแล้วจะนี้ครับมันเปื่อยเป็นมาจากปีครับเบาหวานพอเป็นมาเยอะไหมเป็นมานานไหม
บ่เป็นนานหรอกครับมันเพิ่งจะเป็น
ครับที่หู้นะครับผม
ที่หูนี่มันก็อยู่ประมาณ6 เดือน
ครับ หลังจากพอตรงนี้แล้วเป็นหยังครับจึงออกมาจากโรงพยาบาลครับเป็นสาเหตุหยังครับอยู่โรงพยาบาลดีๆครับตอนที่เปื่อยก็อยู่โรงพยาบาลเนี่ยบ่ครับ
ครับ ตอนขาเปื่อยนั่น เปื่อยอยู่บ้านอยู่แต่ว่า ลูกสาวได้พาไปโรงพยาบาลเดชอุดม
ครับผม
บัดนี้ ไปกับเพิ่นว่าติดเชื้อเบาหวานแผลติดเชื้อแห้งว่าซั่น
ครับ
บ่ได้กลับให้นอนอยู่โรงพยาบาลซะก่อนว่าซั่น
ครับผมครับ
ให้นอนอยู่หั่น2 คืน
ครับ
คืนที่สองก็เริ่มเอาไปลอก
โอ้ลอกที่ว่าเห็นน่ะคือภาพนี่คือลอก
ครับลอก
ครับลอกออกนะครับ
แผลติดเชื้อลอก
แผลติดเชื้อครับ
ไปลอกมาเอามาอยู่ น้ำหมูได้หลายคน สิเป็นจังไดบาดนี้ทำมือได้ก็บอกแต่ความเก่าทำมือได้ก็บอกแต่ความเก่า
ครับแล้วก็เจ้าว่าการที่คุณพ่อไปลอกนะครับแผลใหญ่จังสั้นหมอว่าจักมือเศร้าจักมือหายครับผม
หมอว่า บ่พอเดือนดอกว่าซั่น
แม่นบ่ครับ
แล้วหาย
ครับ
แล้วสิหายได้วิธีใดแล้วผมก็
เอาเพราะว่าวิธีใดทางที่หายครับผมจึงกล้าหนีออกมาจากโรงพยาบาลนี้ครับ
เขาว่าสิตัดขา
โอ้ครับ ตัดตัวไปยังครับเสียดายยังขาดูสิ
บ่แล้วมันมาเหมือนกันเนาะ
ครับผมครับ แล้วหู้ได้จังไหนครับพ่อจังได้มีโอกาสมาใส่ผลิตภัณฑ์จังมาหู้กับผมนี่ครับ
โอ้ยไปเก็บแผ่นซีดีไรเฮียอยู่ข้างทาง
โอ้
เลยเอามาเปิด
โอ้เนาะครับ
เปิดใช้ซีดีเลยเห็นแม่ใหญ่เมืองเดช
เศร้า
โอ้โหไก่อยู่หน้าเราเป็นยังไง
โอ้ครับ
โอ้ยเราเป็นแผลเบาหวานตัวฉัน
ครับ
เอา
กันเศร้านี่ย้อนมาไผว่าได้บอก แต่ว่าเฉพาะที่แผ่นซีดีหางครับอยู่ไปเลยครับเด้อตกในแผ่นซีดีผมเลยครับ โอ้ตัดติดต่อซีดีนี่นะครับผมอ้าวจะได้ครับบอกมานี่กัน แต่นี่ก็เสือกับเพื่อนเขาตัวบอกครับ
ครับบ่ญาติเขาตัวหรอกด้วยเบิ่งแม่ใหญ่นั่นอยู่ว่าแม่ใหญ่นี่เศร้า
แม่ใหญ่ซื้อหยังครับผม
นั่น จำชื่อเราบ่ได้
โอ้แม่บุญสู้ครับแม่ใหญ่เกินครับ
แม่ โอ้แม่ใหญ่เกิดแม่ใหญ่เกิด
ครับ ครับผมครับ แล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้ครับอยากเศร้าคือเรา
ก็เลยอยากเศร้าคือเราก็เลย มันมีหมายเลขโทรอยู่กับแผ่นนั่น
โอ้
ผมก็เลยเขียน
ครับ
เอาแล้วก็เอา
โทรหา
โทรศัพท์ให้ลูกโทรหาเบิ่ง
ครับผมครับ ก็เลยได้บอกกันเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับพ่อเขาบอกได้ว่าต้องโอถึงกับคุณนางอยู่นี่แหละครับตัดต่อไปครับแล้วบัดที่นี่จัก พอใส่เวลา ประมาณจักเดือนครับยังในเศร้าครับผมครับ
ประมาณอยู่4 เดือนกว่าๆนี่แหล้ว
โอ้4 เดือนกว่าๆครับตบมือหน่อยครับท่านผู้ชมครับ ครับจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับคือแผลที่มันเวอะหวะ ที่ลอกก็คือหนังกบนี่ครับ หมอเขาสิ ลอกเอาก้นกบเล่าครับหนังก้นกบมาเปื้อ มาปานะครับคือปาเสือปาผ่านะครับ ผู้นี้ย่าง ก็เลยหาทางหนีออกจากโรงพยาบาลมาครับแม่นอยู่บ่พอ
แม่น
ครับ ดีซ้ำนี่ครับถามในบัตรที่นี่ครับดีซ้ำนี่ดีใจมากไหมครับ
ดีใจมากครับ
ครับทำงานทำการทุกอย่างได้ไหมทุกวันนี้
ทำไรอยู่ครับ
ครับสบาย
ทำอะไรแต่ไอ้หนุ่มยังน้อย
โอ้ ครับ เดี๋ยวจะฝากไปถามพ่อเสือเราจะมีที่หนุ่มอย่างน้อยเพิ่มเติมครับเอาละดีใจครับตอนนี้มีแห้งแล้วเนาะเอาอยากฝากให้พี่น้องเขาเลยครับอารมณ์ที่มีนักติดสอบถาม
ครับ
ก็ให้ผมถามจักบาทนะครับพ่อตอนนี้อายุจักปี
มาครับ ครับผม อายุครับ
73 ปี 2 เดือนครับ
73 ปี 2 เดือน
ครับ
ครับ
ครับผมนี่คือคุณพ่อคำพูดนะครับแล้วขาที่ฉายให้เบิ่งนั่นมันขาของคุณพ่อแท้บ่
แม่นครับ
แม่นแท้ๆนี่นะ
แม่นอยู่
บ่แม่นขาปลอมตัว
บ่
เอาอย่างมายืนยันว่าขาแท้
เอาภาพมาเบิ่งกับขาก็ได้ครับ
โอ้นี่ก็ได้เนาะครับยกให้เพิ่งก็ได้เนาะครับ
โอ้ ครับครับเอาขออนุญาตครับขออนุญาตโอ้เต็มนะครับผู้ใดสามารถที่พี่น้องอยากเบิ่งก็ได้นะครับตอนเพิ่นลงไปนะครับนี่คือขาจริงๆบ่แม่นเขาเอาขึ้นมาเพราะหลายๆคนบอกว่าโอ้ยมันแมนบ่น้อท่านนี่คือของจริงๆนี่คือโตเป็นๆครับมายืนยันแล้วนะครับแบบว่านั่งสัมผัสบ่ครับต้องยืนครับพี่น้องเพื่อออกกล้องเลยนะ
ครับ
<laughs> เอาต่อได้ครับคุณอ่ะ
ครับผมครับเอาครับบาดที่นี่หลังจากพอกินเศร้ากินมีแห้งซ้ำนี่ดีขนาดนี้ เขาว่าจังสี่เลยครับ พี่น้องยืนแล้วครับบอกข่าวว่าหวานเศร้านี่หาบ่เงินเขาว่าครับ ปรากฏว่าพอก็พูดอยู่ได้เนี่ยครับมีคนมากินน้ำเดี๋ยวคนครับพอครับ
มีอยู่ 2-3 คน
เอ้าเขาบ่ฮู้จักกับบ่กินผลิตภัณฑ์ผักเม็ดบอกเขาบ่ฮู้จักบ่
เขาหูจักแล้วเขาก็นำมากินเบิ่งกินเบิ่งแล้วมันก็มีแห้งขึ้นมาบาดนี้ก็ผมก็ได้เอา ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปอยากไปส่งเพิ่นนะอยากให้เพิ่นกินต่อ
ครับ ครับ
บาดนี้เพิ่นว่าบ่กินบ่ได้ดอกมันแพงแห้งเพิ่นว่า
ครับผม
ห่วย
ยอมตายดีกว่า
ผมก็ได้บอกว่าห่วยคันแพงแห้งก็เอาเก็บเอาที่เงินเก็บเอาให้มันพอเอาไปเหมือนเบิดว่าซั่น
ครับพอถึงสี่เลยพอ
ครับ
โอ้ ครับ แพงหลายเนาะแล้วพ่อว่าพ่อกินได้สำนีพ่อมัดงบประมาณเท่าไหร่ครับผม
ว่า30,000อยู่หรอ
30,000 บาท
ครับ
กับแลกขาใหม่
กับได้ขาใหม่
แพงมาพอ
บ่
ว้าว
แพง
ครับตบมือเลยครับไม่แพงครับ ครับผมครับ
ครับหัวหน้าคือได้ยินข่าวว่า พี่น้องที่ได้ทราบข่าวของคุณพ่อคำพูนคุณพ่อคำพูนเนี่ยนะครับว่าสิไปงานศพเพิ่น
ครับ
แม่นบ่ครับหลายๆคนสิไปงานศพคุณพ่อแม่นบ่ครับ
ก็ไปหลายอยู่แต่ว่าผมมาท่านเป็นศพเป็นผีเด้
ครับหมายความว่าคนบอกว่าเพิ่นเป็นขาเปื่อยแล้วบ่พอโดนกระตายดอกเดี๋ยวถ้าจะไปเล่นไฮโลงานเล่า ปรากฏว่าคนเว้าเนี่ยเป็นยังไงพ่อ
คนบอกไปแล้ว
ไปก่อนแล้วเรียบร้อยครับคนที่เว้านี่แหละครับ มีแต่คุณพ่อกำบูลครับ <laughs> ไปงานเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวกันครับพ่อนับได้อยู่แล้วไปก่อนเลยจะคนครับ
ไหวไปก่อนนะแปดเลย
8ครับผมไอ้ส้มจ่อเบิ้งนี่นะ
ลูกจอเบิ่งที่
จ่อเบิ้งไปมาย่อมกิน
บ่
เพราะอะไรครับ
เอาให้ก็บ่ว่าแค่อย่างเดียว
โอ้
ผมก็เลยแนะนำมาไปหาอนามัยเด้อว่า
นะครับ ครับผมครับถือดีเนาะ
โอ้ถือตัวนั้น
ครับแต่หังบ่ยั่งมาเถอะ
ไว้คนไปแล้ว
ครับผมครับ
เอาเมื่อวานนี้หงายพระเขาแล้วก็มา
โอ้ครับผม หงายฝาเข้าก็คือทำบุญ7 วันนะครับท่านประธาน
ทำบุญแล้ว
ก็เรียกว่าหงายฝาเข้านะครับผม
เห็นเพิ่นกุจูกระจายอยู่นะผมก็เลยแวะเข้าไป
โอ้ครับแต่ว่าพ่อดีโอกาสดีเลยพ่อนะครับเนาะได้พ่อผลิตภัณฑ์เข้าสุดยอดดีใจนะพ่อครับ
ครับ ครับ
อ่ะครับก็ขอขอบเสียงตบมือให้กับท่านคุณพ่อกำพูนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับ